เตรียมเก็บงานระบบระบายอากาศร้านอาหารครับ วันศุกร์สุดท้ายสิ้นเดือน วางแผนกันล่วงหน้าดีๆนะครับสำหรับงานเปิดร้านอาหารใหม่ ปีหน้านี้ มีแบบแปลนการวางโต๊ะหรือมีอาคารห้อง ตึกอาคารพาณิชย์นะครับ หรือว่าอยู่ในห้างสรรพสินค้าส่งแบบ มาเพื่อ ประเมินราคากันได้ก่อนเลยครับ หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน ร้านอาหาร การค้าขายต่างๆคงดีขึ้นเพราะเรามีวัคซีนเข้ามา แต่อย่าลืมใส่หน้ากากผ้า สวมใส่ทุกครั้งก่อนออกจากบ้านในที่ชุมชนสาธารณะด้วยครับ งานระบบระบายอากาศ NJTech Solution ฝากพิจารณาไว้ด้วยครับ เตรียมงานสำหรับปีหน้ากันต่อไปครับ แยกออกเป็นชั้นๆให้ลูกค้าได้ดู ลายท่อนะครับ การวางโต๊ะ ระบบท่อลมนะครับ ระบบท่อดูดควันยากินิกุเหนือเตา นะครับ จะเป็นเตาถ่านเตาไฟฟ้าสอบถามกันได้ครับ นะฮะ นี่ก็เป็นลักษณะของอาคารพาณิชย์แบ่งเป็นชั้นหนึ่ง นะครับ เดินท่อลมดูดควันเหนือเตาปิ้งย่าง นะครับ เพิ่มส่วนของชั้น2ก็แยกมาให้เห็นครับ มีลายท่อเหนือเตาปิ้งย่างเหมือนกัน มีท่อยากินิโกะ นะครับ พัดลม blower อยู่ด้านหลังอาคาร นะครับ พัดลม blower เราก็อยู่ด้านหลังอาคาร ส่วนด้านหลังปล่อยปล่องควันออกไปด้านนอก เลี่ยงจุดที่จะทำให้เพื่อนบ้านก่อความรำคาญได้ ปล่อยขึ้นฟ้า ปล่อยออกด้านหลัง นะครับ ถ้าหากว่าเลี่ยงไม่ได้ เรามีชุดกรอง ESP ที่กำจัดกลิ่นควัน กำจัดกลิ่นควันได้ประมาณ 95% แล้วครับตอนนี้ ครับนำเสนอห้างสรรพสินค้ากันอยู่ครับ ชั้น 2 ครับ โต๊ะพร้อมท่อดูดยากินิกุเหนือเตาปิ้งย่างครับ blower exhaust ครับ ปล่อยขึ้นฟ้าหรือว่าปล่อยออกนอกอาคารได้เลย มี exhaust ก็ต้องมีลาย fresh air ครับ เดินท่อ fresh air เติมอากาศเข้าไปภายในลดการสูญเสียพลังงานที่เอาแอร์ออกไปด้วยครับ เป็นท่อแบบ evaporation เพิ่มความเย็นได้ประมาณ 4-5 องศาเซลเซียส ครับ อ๋อขอโทษครับ เป็นการลดอุณหภูมิลงได้ 4-5 องศาเซลเซียสจากภายนอกเข้าไปข้างใน พร้อมชุดกรองกลิ่น ควันฝุ่นละอองด้วยแผ่น cooling pad นะครับ ผ่านด้วยไอน้ำเข้าไปข้างใน จะไม่มีหยดน้ำเข้าไปข้างในนะครับ เป็นแค่มวลอากาศเย็น เข้าไปครับ ช่วยเพิ่มความเย็นให้กับร้านเรานะครับ จากการดูดออกของท่อดูดงวงช้าง ท่อยากินิกุ ที่ดูดควันออกไปด้วย แล้วก็เอาแอร์ไปด้วยครับ งานระบบ NJ Tech ยินดี พร้อมเสนอราคาเข้าดูหน้างาน ตามคิวลูกค้ารอได้เลยครับ ขอบคุณครับ ชั้น 1 ชั้น 2 พร้อมท่อ Fresh Air เติมอากาศข้างใน ขอบคุณมากครับ